ส,สบายดีพี่น้องเหมือนเขาสิได้เดินทางเขาป่าคือเก่ามาเนี่ยเหมือนเขาสิไปนอนสองคืนมาเนี่ยไปส่วงหน้าพ้นลำบากหน่อยพ well ี่น้องเอาไปมาเนี่ยครบทีมงานเหรอพี่น้องมีบ่าวซิดแชนแนลสบายดีบ่าวปูไทยหอยสาบสบายดีจอยบ่าวเล้าหน่ำมาเนี่ยสบายดีไปมีพาทุกคนเขาป่าเข้าลังจากเขาเดินมาไม่เมื่อยเลยพี่น้องเหมือนเขาสิเขาไปยามึงกับดักเขาไล่เหมือนเขาไปยามกับดักเรื่าแหน่วแล้ว ทีมงานเขาก็คอยคอยยางไปก่อนเลยไมาจากเขายางมาหอดอทางๆเลยไปน้นองเอาสิพาทีมงานเขาไปซองเมึงกับดักเขาเรียกว่าแหวเขาเลยพอเขาจะเข้าซองปุเดียวเขาบุก่าเขาเอาสังเกตหอยมูปลามันอไงอย่ายงนัง้นมูปลาถือนะมาครบทีมงานเขาค่อยๆแนะ่เขามายามแหวเขาเลยไปน้อนมูมันไปอยู่แต่มันเลนะไปน้อยเอาเสื้อแปลงไว้คือเกนะ่าแล้วสเกตใส่แหวเขาเลย หนึงน่งมูเห็นดนอนสันึง่งเดีย๋ยวพี่น้องเห็นบ่ขันแ่วหน่อนี่เขาเลอะมาไกลเตอพี่น้องบอนมูปลามานนันนอ่ยังไม่ไหมอยู่เป็น,นอะไรเมื่ออยู่บอ่อ นี่พี่น้องทีมงานทีมงานเ่ายังพักผอดเหมือนเมื่อยเบื่อผู้นมากนลยเมื่อยน้อยโอ้ยมันแดดร้ายมึอนี่แดดแน่เอ้าแน่คืสีเห็นอบเป็นน้องบอสสีเข็นอบตั้งเป็นบ่อนไปน้องเลยเจอแต่ละที่นอดท่านนี้แหละท่อนอนบอนนี้มันปลอดภัยนี่มันมนนมีถีนน,น,นี่เอาไปตรวจบองเลยว่าก่อนถีน สดุดท้ามันมันตรนีนะครับผมเขานอนปลาเขาตอนราพร้อมนูนึงถ้าเราต,ต,ตกมันทับหรือยินมันทับสได้ทัเขาแล,ล้วตอนระวังให้การน,นอนปลาแตปลอดภัยตอนนี้ไม่ยัง<อ>ย,ยังไองไปเรย เลยได้ดิดังเลย จากที่เขาเดินมาหอดบอนพี่น้องเทาก็ได้สั่งที่พักกับทีมงานเทาทีมงานเทากำลังเป็ดบอลนอดทีนทนทน่นอดมะเร็งเนี่ยพราะว่ายาดพ้นพอ,อา,า,พพออามื่อพ้นนก็สิมาอลไรนี่อือบอลจอยบอลซิทเลยผสแป้งบอลนอดน,นะผสมแป้งบอลนอดก้นอนยันคุณโตทำมาภูไทยเป็นกำลังมัดเผ็ดเผ็ดกระกได้ยกันพ้นหัวเสียเจ้าแล้วโอมงานเปรี้ยวเข้มงงเลย อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาส่วงนาพนอยากลำบากเลยน้อยนึงแต่เราเขาก็ต้องซื้อพยางมามาส่วงนาพนเลยถ้าบุญพยางโอ้แห่งลำบากพี่น้องยงมหนาวนี่คักเนาะน้นองใส่ก็ได้แง้มหนาวยงมหนาวก็คักยงมหนาวเราไปถือพยองพยางช่วง,งนี้มาพี่น้องมาขึ้นเกาะเที่ยงสำกัญอะไรบางก็ทำไมผม ห,หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็จะไป,ปะหาหลัดแรกมไม่ไปนองมือนยไนนหาะเรยิงก็หอกกระแตเธอพูดไปละก็กทีมงานเทากับย้ายกันไปไปหาอยู่หาก,กินนะ ก็จะยักมันมา 好哎，绿的。 Nhưng mà mình đọc bưng xưa để Đây để để đây mọi người Đây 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 mặt mày mặt ngọt bà มาเจอคาแดงพี่น้องเจอคาแดงฮาหกโตมันกินมันกินมากมายมันกินมังเงาะป่าคาแดงคาแดงพี่น้องมันตื่นเฮามันลงหมดเลยคาแดงวะมันตื่นลงหมดเลยมันเลยเฮาเสี่หลอกจะหนาอะไรพี่น้องพุ่น ปาหาหนะเป็นเวลาโม่งเด็ดเลยตัวเวทเขาอยู่นนผู้สูงที่สุดนลยเขาอยามกมาไกลเตอะพี่น้องเยอะแต่กระตอกระแดงมันเตินเนาลงลุ่มพุ่ยอยเนาะเขาก็ไปตอ่งมันเนาะแต่เขาเบิ่งมันกินมหมัไนใหม่เฉย มันตืนหอเลก,กระทถวเอาไปจนเมืเลยพเนาะฮรกาดเมื่อเลยเพ่นร์สก,กาดรลรลุมมาหลัดแรงจนคำเลยนะพอเาถือไปสายนะยการมาหอดเลยพี่น้องฮอดบอลเลยงานห,หากันหึ่งเขาแปดเกาโมงหกันหนึ่งเขายาไเนาะ ได้บอสเซตโซ่หรือเ่ฮะแอคชั่นพี่เผากระหอกเด้วยไปลองที่เผากระหอกกระหอกยามฝนเขาจุ่มหนามก่อนหลายคนคือชิบฮูเนาะเขาจุ่มน้มหรือเปล่าเขาจุ่มบีบออกต้องเดิกตั้งตังกันนะก็เผาเผา่อเาเผาบรจุ่มนามตั้งตังไหม คักทัวโดนเด้อม,มันออกเด้อดีพอกระหอ,อกเด้อยำยำบลยำแรงประจุมก็ได้หยุบหนา,าบอ่อหลวกเห็นบอกไหมประจุหนา มันละเอียดเใจมันข้นกับสีต้มน้ำหอดมันจะเป็นอะไรแบบสูตรใหม่ไรเดี๋ยวยำแรงแบบนึงเลยยำแรงไหมออกคั่งลอยออกลง

นเป็นนาทานได้โลดตัได้กัะหอกก็พอยกับเต้นทำไม่าน้เาน่ปวเป็นบ่น่อยของทีมงานเท่าเมื่อปเ็นเมื่อย นี่เป็นบรรอนเขาคอยเองนี่หรืออู๋ผอมมึงก็บม่มีพี่น้องมันจะอู๋มันนี่ไม่ใช่หาวยู่มมันนี่อ่ะพี่นอ้องหลังจากเขากินข้าวแรงแล้วเอาซีดาร์นักพอรอนได้บานแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหนะ้าพี่นอ้องสวัสดีสวัสดี